โอ้ย
สวัสดีจ้
สบายดีพี่น้องส
หา
า
บายดี เป็นยังเจ๊
เลขหกโมงนี่แหละสงสัย
โอ้สาธุ
ความสัวของมัน
ขึ้นรถลืมเกิบห้าตบเลย
ฮะ
ขึ้นรถลืมเกิบ
โอ้
ขึ้นรถขึ้นมาเลย
ยข่อยเห็นแต่เขาเจ้าขึ้นรถแล้วปลดเกิบข่อยมันไม่เห็นเจ๊มาไล่ สวยและรวยมากทำยังไงก็ได้ลืมเกิบก็ไม่
รถลืมเกิบ
โอ้
จะไปใส่เกิบมีแตะเขาละบาทโอ้ย
มึงบ่ต้องใส่อำลา
เนาะ
เออ
พอดีตีนกูโค้งบนแดดๆแบบ
ไปหาซื้อรองเท้าแตะอยู่แถวร้านคันนี้
ไปยากเจออีกแล้วบาทนี่
คืนรถลืม
อืม
ลืมลืมไปส่งสการ แม่เพื่อนสาวเพิ่นได้เสียสามมือแล้วเนาะส่งสการมื้อนี้ก็ไปส่งสการเพิ่นนะคะ
แอน แม่
มือสุดท้ายแล้วนะ ที่เพิ่นจะอยู่ในเฮือนอยู่น้ำรุงเต้า
แอนเบอร์สุดท้ายเลยเนาะ
นางอยู่บ้านท่าบ่เฮ้ยหรือบ้านใด
แม่นางกำเด้อพี่น้อง
มาแล้วจังหวะ
แม่เจ๊กาม มันท่าเลย
โอ้ยฝุ่นน่ะนะ
โอ้ก็มาแห่
ปวดโพเนาะ
ไปนี่ตัว
วิทย์อยู่เฮ้ย
ไปได้ไหม
เข้าไปก่อนเถอะ
เอาก็คุ้มแล้วบัด
อ๋อ โอ้ บทโพ นี่แหละเฮ้ยมันแยกนี่แล้วแล้วนะตุ้ยว่านะแยกนี่แหละ
เข้าไปเข้าไปแห่ยัน แยกไม่ใช่
อันนั้นไล่เพิ่นน่ะนะ
เออ แมงงงแงงไรเพิ่นบ่
เออ ไม่งงแงงไล่
ยังเห็นอยู่เนาะ
ฉันก็ยังว่าเออ แต่ญาติแต่บ่กล้ามาเลยเด้
ระหว่างแมงงงแงงกับเขาอันถือมีดลัดทางเจ้าย่านหยัง
อย่านเบิดนั่นแหละเฮ้ย
บอก อย่างมีนะคะ
แม่งงแงงก็ย่านเด้อแต่บ่ได้เห็นตกมันเฮ้ย อ๋อบ่ได้เฮินน่ะ
ก่อยเลย ผีกับย่านคนกับย่านแต่เขาย่านแต่เขาย่านเขาแทงแบบว่าตายเอา
กันนั่นแหละจังหวะน่ะ เนาะ
แบบบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้
ท่านแบบบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้ไข้อยู่เด้อ
โอ้ยมันทรมานดี
เย็บเลยนะ
อืม ฉันย่านแทงแล้วมันบ่ตายโลดนี่ติ
เออ บ่ทางในบัดป้าเนี่ยเป็นตาย่านไป
อืม แต่ย่านนี่แหละ
มันเป็นตาย่านมันกูมือนี่ว่าเมื่อคืนนี่กาเขาหลังโหลดกัน
เอออยู่ในบ้านเธอนะ
อยู่ใส่กันหลักโลดเด้อสบอกให้เด็กนะ
อ๋อ
ได้ยินแต่คุณอันให้แม่ว่า
เห็นแต่เขาอันโพสต์ว่านี่กายเฮือนคอยนะแปดโมงสิบนาทีนี่ขี่ไว้ไว้ไว้
เออ
หากจักสิแยกใส่ว่าสันสิแยกขึ้นมาดูหรือสิไปมันส่งมันตู้กับบ่ฮู้
เขาซ้อมแล้วหลบไว้
เนาะ
โอ้ยเพอน้อยเดียวย่างเขาได้เฮือนออกมา
เออนะ
แต่ไม่หน่อย
อุ้ย โอ้ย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 เนี่ยอันนี้นะ
ตกคุม
เขาว่าอันเขาลอยเขาอันจ้องอยู่เนาะเฮ้ยเขาลัน
นั่นแหละกูจะเบียกไป
แนมอยู่เด้
จับรถกูนะ
โอ้ยแพงเด้อถึงสิเป็น อะนะผัดมันเสียมาแล้วมันยากอืม
เอาไปซื้อเงินสดเอาไปซื้อเงินสด เอาไปซื้อรถตกรถเถื่อนเสียดายปะ
ใกล้จะถึงแล้ว
เฮามันเสียมาแล้วมันยากรถเถื่อนบ่เถื่อนก็เสียดายเด้อซื้อตั้งสามหมื่นสี่หมื่นรถเถื่อนก็ได้
เนาะ
ซ้ำซ้ำรถมีหนังสือแหละ
จุมือนี่เนาะเฮ้ย
อืม
เงินสามหมื่นหมื่นก็บ่แม่นสิหาได้ง่ายๆเด้อ
โอ้ย
เออ
ศาสตร์เงินเดือนยูทูบหาเดือนได้เทื่อหนึ่งเลย
จ้าจุมือนี่ เธอจะว่าว่าคือฉันหลาย
เอาไปอยู่เจ้ากระโดดบ่
โอ้ย
แสดงว่านางเอามันลาดดูดไปหมด
นางกับบ่มีแห้งดูดเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย ใส่เกือบอย่างงามเสร็จจัง
เอาเฮ้ยจุดไว้ก่อน
เสร็จอย่างคาดพนว่า
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวลง ลงรถ ลงรถก่อน ลงมาหอดแล้วพี่น้องมาหอดงานงานล่ะ มาหอดงานงานแล้วอุ้ยแดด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  แดดอะไรเหรอ
ลงมา โอ้ยตาย
มาเบิ่ง
เห็นตู่บักงามๆหนึ่ง
มาเบิ่ง มาเบิ่งนางฟ้าพี่น้อง
เช็ดรองเท้าอย่างคาด ขึ้นรถผันลืมเกิบ
นางงามปลดเกิบขึ้นรถ
สิไปแล้วบัด บดเกิบขึ้นรถ
มันก็ย่างนั่นนี่แหละให้บอกมึงหักเลย
ย่างอันน้ำแม่แม่ขาวเลยเหรอล่ะนี่
โอ้
ไปหายืมเกิบเขาก่อนบัด
ลืมเกิบปลดเกิบขึ้นรถโอ้ยจักพี่น้องไผเนาะ
ความชั่วมันเด้อ ความชั่วมันน่ะ
จักพี่น้องพุ่นละเด
มาแล้วก็ว่า
หายืมเกิบต่อดีกว่า
้ <laughs> พอน้องทำใส่กระแลมจ้ะนะ เออ
บ่เฮ้ยเงินปุ๊บ
มาแล้วพี่น้อง ได้แล้วบ่เกิบนะเจ๊ พูน
ได้แล้วค่ะเกิบก็พอดีตีครับ
มันก็บังเสียง
ตีนตีนกับตีนยาวเกินบ้านเกินเมือง <laughs> ยาวก็เกิบ มาหาเจ๊อ๋อ
มึงมาซ้ำนี่มึงก็ใส่ถุงน่องมาบอก
หาเจ๊อ๋อย ในใส่เออใส่ถุงน่องใส่ลุงน่องใส่ถุงน่องกาคนอีกเด้ กาคนมาอีกจักใส่ไม่ยังถุงน่องกาคนนะ
ถุงน่องหนังหมา ก็ไปหานั่งใส่สมองเท่าไหร่
ป่ะป่ะ
ไปนั่งอยู่ดิคนหลายก็ดอก
เงินก็เริ่มไปเดี๋ยวคุณ
กำลังย่างเขางานพี่น้องป้าฮัดแดดแหมเมียงเมียง กำลังย่างเขางาน กินทาน ป้าถั่วแดด อุ้ยมีรถน้ำอ้อยด้วย โอ้ยมีรถน้ำอ้อยน้ำอ้อยกะอยากกะแล่มกะอยากเดี๋ยวออกมาก่อน เข้ามาหอดแล้ว มาหอดแล้วจ้า
ละ ละ อายุเพิ่นยังบ่ได้หลายปานใดเนาะ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบหก
อายุเจ็ดอิหยังก็หกสิบเจ็ดบ่เพิ่นก็บ่ทันได้เฒ่าแรงเนาะ
และเมื่อได้ที่แจกมัน พังเบิ่งเพิ่นอีกโดนๆนี่บ่อ๋อยังบ่ได้มือนะปกติก็จะสามมื้อนะพี่น้องสามมื้อ
แม่นอันนี้
แต่อันนี้ยังบ่ฮู้มื้อฮู้เดือนนะจ๊ะ
กินทานแล้วแล้วก็สิออกนอกพี่น้องร้อนร้อน อืมมาแล้วกำลังกินข้าว ว้าว ขอบคุณค่ะ
เป็นวัดบ่ต้องเออ
เอา ซื้อมาสาม
ใส่ลูกกูไปตักเอาเอง
เอา
บ่ได้มานะ
เธอผัดมาหยังตอนนี้
อ้าวสบายดีอ้าวก็สิลงป่าพร้อมเพิ่น
บ่ผัดมาหยังตอนนี้ตักมาสามพัน <laughs> บ่ให้
เอ้า
มันอยากห่วงมันน่ะ
ขอโทษ
มันอยากแตกก็ไปเอาเอง
จิ ขอโทษเด้อนั่นแหละ
โอ๊ย แหน่
คันงามล่ะเขาบ่เห็นค่าเอ้ยคันขี้ร้ายล่ะเขาให้
อืม เอา
สิฮัดขี้ไล่มั่ง
เออปัดขี้ร้ายเลยเออ
โอ้ข่อยรู้แล้วนางน่ะจัดเต็มมาขามันมื้อนี้นั่นแต่งตรงแต่งหน้าจัดตรงจัดเต็ม
อืม อืม
แต่งอยู่มันก็แต่งมันหักได้ซ้ำนี้
มันเพิ่นบ่ท้อเธอเด้ซะ
มันหักได้ซ้ำนี้
ว่านี่บ่ได้เลยแม่นบ่
มันกระโดดกระโมงแต่ง
มาแหมึงเกิด
โพดโพ
บอกเรือพย่วง อีกอาเส้นเกิดยังงาม
อย่าเคลื่อน
เจ็บตีนเจ็บเกือบเก็บตีนเก็บนิ้ว
เฮ้ยอย่างนึงอย่าขึ้นไม่ง่ายอันนี้อยู่แค่ตลาดเนาะเฮ้ยเนาะ พาร้านไปตลาดก็สิขึ้นรถโดยสารกับโพดเกิดไว้อีกนะ
มาเอาว่า ป้า
ฮะ
มันไปลงไหน
เขาทราบไปแล้ว
พู้นแหล้ว
โอ้มันทางไปทางพี่กู
พู้ อืม
โอ้ไก่ได้เฮ้ย ลง
อยู่เนาะ
อืม
บนเขา
คันสิให้อันเพิ่นยับมาหามันก็บ่คือมันได้ยับไปหาเพิ่น
เออแนวนั้นใดเออ อืม สิให้เพิ่นตอดไปหาหมู่จะโอ๊ยยอมแล้วค่ะ
<laughs> มีแต่หมู่แล้วไปโฮม
ขนาดผู้ชายหั้นนะมักเขาสิตายนะคะบ่บ่ได้ตอดไปหาเขานะคะ
เอ้า
มึงมึงอย่าว่ามึงอย่าว่า
ให้เขาตอดมาหาค่ะ
มึงอย่าว่ากูเชื่อ
เป็น แม่นบ่
อืมเอากูได้เลยเล่นว่าเป็นยัง
แน่
ผู้ชายเล่นไปหาเขาเลยบ่
เออ
แน่
ไปหาไพ่มันเล่นเข้าไป อืมไม่จะเคย
อืม
แม่นบ่
แถวนี้นะ บาทห้าบาทสิบบาท
ไผแล้วได้
ไปพ่อเขาเนี่ย
สิสองโมงแหละ
เขาสิลงป่าแล้ว
อืม
แล้วควายมึงเรื่องตามเขาเหรอฮะ อ้าวก็มาส่งอากาศพอชีนะมานั่งใส่สมองอยู่นี่
บ่เห็นมันไกลแล้วบ่อยากไป
ลงไปเขาก็บอกกล้าเผาดอกเขาปอดมึงไม่ได้เขาพัง ฟังกับฟังลุมเดียวแล้วกับมึงนั่น
บ่เด้อ ยันคุ้มลุกเป็นไฟ
อันนี้ ก็มี
โอ๊ย
เอียงข้างคอมึง
เอ้า
จักมันแข็งๆก็บ่ฮู้
มันมืดบ่
มันมืด มันจักอิหยังแง่ดังบ่
มึงคือบ่เอาโทรศัพท์เยี่ยงเบิ่ง
แล้วก็จักอิหยังแง่ดังบ่
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
แล้ว
เจส
แล้วแล้วก็เฮ้ยแล้วแล้วก็ บัดบัดอันบัดสิบัดสิออกจากกันแล้วก็จักอิหยังเตี้ยๆออกมานะ
ทางจะพูดไปเองเลยออกมาเขาไอ้ไม้คน
ฮะ
ฮ้อน เอา บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง
สิใกล้ยังเลยมันจังห่ม
เออผมบอกปะ นี่เด้นี่
นั่งตุยนั่งอยู่ห่ม
อยากกินน้ำอ้อยจังเลย คือสิมีแฮง โอ้น้ำอ้อยยังสิมาเคี้ยวคักแท้นี่ เอาน้ำอ้อยให้แหน่ น้ำอ้อยเคี้ยวๆสดๆใหม่ๆ เย็นๆชื่นใจ ฮาดเขียวคักอันนี้คือสิหวาน กำลังสิเคลื่อนศพลงพี่น้อง แต่แม่ลิงบ่ได้ไปดอกเพราะว่า มันไกลเนาะอีกอย่างมันก็ไกลแล้วก็ ฟ้าวเมือเวียกแหน่เมือเอาลูกเอาเต้า มานี่แม่ลิงก็สิขอลาเด้อปะลุงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้แหน่เด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี